เอาจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานนี้ นะเตรียมตัวย้ายแมคโคร กลับบ้านครับ เอามาดู เจ้า คุณปู่ทวด ปู่ทวดเลยนะ ขน SK04 ซัดขึ้นเนินตรงนี้เลยครับพี่น้องเอาแบบดิบๆเถื่อนๆเลย เดี๋ยว มีรถมามีรถมา สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องร็อกกี้อินดี้ทีมงานโทรหนึ่งเรา นะครับผม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เย็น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 ลูกเพ่ใจเย็นเย็น คุณปู่สายแบก ใส่ slow แล้วครับเต็มที่เลย ไงกุ๊บ ไป ต้องไปกลับรถนู่นครับ เพราะว่าจะหักหัวขึ้นนี่เลยไม่ได้อันตรายเดี๋ยวหมดแรง ไปเดี๋ยวกลับรถตรงลานนะครับ เดี๋ยวให้น้าน้อง เอา รถไถ มาปาดทางครับ สีไพต้องไปกลับรถครับผมแมคโครเทรลเลอร์ไปกลับรถ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะเสร็จได้ก็ใช้เวลา3 วันครึ่งสมบุกสมบัน เข้ามา2 รอบครับที่นี่ ไงกุ๊บ เส้นทางนี้อันตรายครับผม ต้องระวัง ต้องดู เดี๋ยวเอารถไถแต่งทางครับ แต่งทางก่อน อัดคันนา โอ้พี่น้อง10 ล้อมาเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยเบิ่งรถแล่นแต่ละคัน อุ้ยลูกพี่ใหญ่มาลูกพี่ใหญ่มา ดีขึ้นดีขึ้น อันตรายอันตราย มาแล้ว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  มาแล้ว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  ว้ายไงงอง โอ้ แน่นอนนะวะ <laughs> เฮ้ย หางกอมาเลย หางไทยกอหยุมออกรถ โอ้ มาเร็วครับโอ้หลายคันแท้ อันตรายอันตราย ฟิว ฟิวฟิว อันตราย นะครับ ต้องดู ระวังทางให้กันด้วย ปาดอีกว่าหลายดอกนะน้อง มามามา ไปไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถเลย
โทรศัพท์พ่อใหญ่ละ
ไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวสีไพก็จะไปเอา แมคโครมาครับ เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็น่าจะย้ายรถเข้าบ้านก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อวันนี้ก็ มันครึ่งวันแล้วเนาะ ถ้าจะย้ายไปลงเลยมันจะเป็นแบบยังไงล่ะครับภาษาบ้านผมก็จะเอิ้นว่าพ่อกระเทิน นะครับผม มันครึ่งๆกลางๆนะ เอาไปวิ่งก็น่าจะได้ไม่กี่เที่ยวอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยต้อง เอารถเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน นะครับค่อยไปลงหน้างานใหม่ ว่าน้องก็จะได้ไปดูบ่อดินด้วยสีไพก็จะได้ไปดูบ่อดินด้วยนะครับว่า เอาตรงไหนเริ่มต้นจากจุดไหนยังไงแต่พรุ่งนี้ก็วิ่งง่ายครับพรุ่งนี้วิ่งง่ายเทงานแปลง สบายๆเลย แปลงนั้นพวกผมเทยังไม่จบนะครับงานฝรั่ง นะครับผม ไป จะเอารถไถขึ้นตรงนี้ครับ นี่แหละ น่าจะขึ้นตรงนี้โอ้ย ให้หน้าหรือปลาหยาวะนี่ไหม โอ้ไม่ได้ข้าวเลยเนี่ย ไม่มีรอยรถเกี่ยวข้าวเลยครับ ไม่มีห้อยรถเกี่ยวเลยไหม แสดงว่าบ่ได้เข่าเลยเนาะ ไม่มีรอยรถเกี่ยววิ่งเลย โอ้ย เดี๋ยวเราจะเอารถไถขึ้น มาแล้วครับคุณปู่เราซัดขึ้นเนินมาแล้วครับพี่น้อง เอามา ไม่รู้มาเกียร์ไหนละสโลมาเลย ฟุบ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 มาแล้วนู่น เอา ดำเล็กดำกระบะ ซัดขึ้นไปก่อนแล้ว นี่ครับมาแบบนิ่มๆเลยฮะ ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคันนี้สุดจัดนะ หายแล้ว เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาก็ อยู่ แถวๆนี้แหละครับแต่ว่าถัดไปอีกนิดนึง นะ ที่โดนรถเก๋งมาชนเข้ากับ แขนรถ เดี๋ยวเราจะเอารถไถขึ้นอยู่ครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวช่วยกันเอารถไถขึ้นก่อนเด้อ พี่น้อง บายบายนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับ ย้ายรถเข้าบ้านครับผมไปเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ พรุ่งนี้เจอกันครับที่ นู่นแหละ หน้างานเก่า